สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้เอารถเก๋ง Ecocar เข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ก็เป็นรถที่เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยครับพี่ๆนะเป็น Mitsubishi หนึ่งจุดสอง GLX ตัว Attrage นะครับ Mitsubishi Attrage นั่นเองครับพี่ๆรถปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ต้องบอกก่อนราคาเบาๆครับ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทก็ถ้าออกภายในเมษายนนี้นะครับสามสิบเมษายนนี้ก็รับเงินกลับบ้านอีก ห้าพัน ช่วยผ่อนอีกนะครับโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มๆแน่นอนสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋ง พร้อมใช้งานรถเก๋งสภาพสวยๆรถเก๋งมือสองสภาพนางฟ้าราคาประหยัดและก็ประหยัดน้ำมันนะครับใช้งานได้ทุกวันแน่นอนเติม สองร้อย สามร้อย บาทเนี่ยขี่ไปเลยครับพี่ๆสบายๆนะไปทำงานไปกลับสบายๆเลยนะครับแล้วก็เป็นคันที่ขนาด เล็กแล้วก็หาที่จอดง่ายแน่นอนนะครับนะช่องเล็กๆก็เข้าได้นะครับโอเคส่วนสภาพตัวรถเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับคันนี้เราใส่ล้อแม็กให้แล้วนะครับสี่ล้อเลยแม็กขอบสิบห้าแม็กเวลแม็กเบิกใหม่มือหนึ่งพร้อมยางใหม่สี่เส้นนะครับใช้งานไปเลยครับ ห้าหมื่น โล หกหมื่น โลสบายๆในส่วนของห้องเครื่องครับแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่ให้แล้วเรียบร้อยเป็น จี เอส แบตเตอรี่นะครับดูคันหน้านะครับสภาพสวยๆนะครับรีเวทเดิมโรงงาน รูกลมคมเปียบนะครับกล่อง เอ บี เอส มีมาให้นะครับนี่เครื่องยนต์สามสูบนะครับของ Mitsubishi นะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับเป็นรถเก๋ง Ecocar โคตรน่าใช้นะติ๊กเกอร์มอกเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับสภาพเครื่องแห้งๆนะครับ เม็ดสี คิว ซี จากโรงงานทุกอย่างอยู่ตรงตามที่แต้มไว้เลยนะครับพี่ๆนะเนี่ยมันจะมีเม็ดพวกสีพวกเนี้ย เป็นจากศูนย์เขาแต้มไว้นะครับแล้วก็พวก เบ้าชงเบ้าโชกพวกนี้ครับมีหมดเลยนะครับนะรถสวยเดิมโรงงานแน่นอนครับพี่ๆคันนี้เอาไปใช้งานอย่างเดียวแน่นอนนะครับ แล้วก็กระจังหน้าได้เป็นสีดำนะครับเป็นสีดำ ด้านๆนะครับมีไฟตัดหมอกมาแล้วเรียบร้อยนะครับไฟเดย์ลง daylight มีมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับสวยๆเลยคันนี้ครับหลอดไฟหน้าเป็นระบบฮาโลเจนนะครับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกับไฟหน้านะครับ นี่เลยสวยๆครับยางใหม่อย่างที่บอกไปนะครับนี่เลย ส่วนด้านข้างนะครับสีดำเดิมโรงงานนะครับสีสวยๆนะครับใครหารถเก๋งสีดำอยู่ราคาน่ารักน่ารักผ่อนสบายๆมาเลยครับส่วนด้านในนะครับนี่เลยเจ้าของเก่าเขาตกแต่งมาเป็นตัวหุ้มเบาะนะ นี่คือตัวหุ้มนะครับพี่ๆนะรวมถึงพวงมาลัยด้วยหุ้มไว้เป็นสีดำแดงเราเห็นแล้วสภาพมันสวยเราก็เลยไม่ถอดนะครับพี่ๆนะเพราะว่าหนังที่เอามาหุ้มเนี่ย มันสภาพสวยมากๆเลยนะครับเป็นหนังของดีเลยแหละอ่าเนี่ยดูครับสภาพสวยๆเลยก็เลยใส่ไว้แบบนี้แหละดำกับแดงก็ตัดกันดีนะครับส่วนเลขไมล์ก็นี่เลยครับ หกหมื่น โลนะครับพี่ๆนะ แอร์ทุกอย่างมีหมดนะครับ มีนี้ด้วยครับ กันลื่นไถลขณะออกตัวหรือ traction control นะครับ มีไว้อุ่นใจดีกว่าไม่มีนะครับ พวงมาลัย multifunction รับสายวางสายที่พวงมาลัยเครื่องเล่นเชื่อมต่อบลูทูธได้ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็ถามว่าภายในกว้างไหม มันก็กว้างพอสมควรนะครับ มันออกสไตล์ ถ้าเป็น Attrage จะเป็นซีดาน ถ้าเป็นมิราจก็จะเป็นแฮชแบ็กทุกอย่างโครงสร้างมันเครื่องยนต์พวกเนี้ยมันเหมือนกัน ออปชันมันเหมือนกันนะครับนะ เครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกันนะครับ แค่แตกต่างกันที่รูปทรง สี่ประตูกับ ห้า ประตูนั่นเองนะครับนะ ซีดานหรือว่าแฮชแบ็กกันนั้นประมาณนั้นครับ ภาษาทางการนะ แต่ถ้าผมใช้ภาษาบ้านๆก็ สี่ ประตูกับ ห้า ประตูแล้วกันนะครับพี่ๆนะ แล้วก็ด้านหลังมีที่พักแขนให้ด้วย มีที่วางแก้วพักแขนนะครับ นี่ครับผมง้างออกมาให้ดู เนี่ยหุ้มเบาะให้ทั้งคันนะครับพี่ๆนะ มันสภาพสวย ผมเลยไม่ถอดออกนะครับ รถล้างให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพสวยใหม่ๆ พร้อมใช้แน่นอน คุ้มค่าคุ้มราคาครับพี่ๆ ในยุคนี้ยุคประหยัดนะครับพี่ๆนะ ได้รถราคาประหยัดสักคัน และแถมประหยัดน้ำมันแบบนี้ด้วยนะครับ เอาไปใช้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เอาไปทำงาน เอาไปให้ลูกขับไปเรียนมหาลัย หรือว่าจะเอาไปจ่ายตลาด หรือจะเอาไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ยังได้สบายๆนะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับ โคมไฟท้ายก็เป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับ โคมไฟสวยใสไม่มีแตกลายงาไม่มีน้ำเข้านะครับ นี่ครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ Attrage นะครับ สวยนะ เป็นรถเก๋งซีดาน Ecocar อีกรุ่นหนึ่งที่เราเห็นกันตามท้องตลาดก็เยอะพอสมควรเลยนะครับพี่ๆนะ ส่วนคันนี้แน่นอนหล่อตั้งแต่ร้านแล้วครับ เปลี่ยนล้อให้เรียบร้อยแล้ว ล้อเดิมมันจะเป็นล้อกระทะ เดิมๆเลยนะพี่ๆนะ เป็นล้อกระทะไม่สวยครับ ล้อกระทะเราเลยจัดล้อแม็กขอบ สิบห้า ให้ เนี่ยครับ สวยลงตัวหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้รถเก๋งไปใช้งานสักคันรถสวยสภาพเดิมโรงงานนะครับ แนะนำครับ Mitsubishi Attrage คันนี้นะครับ ราคาย่อมเยาผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาทย้ำนะครับ ก่อน สามสิบ เมษายนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นรับเงินกลับบ้าน ห้าพัน นะครับพี่ๆนะ สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ น้ำมันให้เต็มถังอีกต่างหาก โอเค ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากคันนี้ไปด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคันนี้นะครับ คลิปหน้าเป็นคันไหน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ